เย้
ไม่เย่อะ เออยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เกมตดวัดดวง
ใช่แล้วค่ะ
part ที่สองนะครับจะบอกว่าความสูญเสียครั้งที่แล้วของเรานั้นมากมายเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโดนดึงขนจมูกไปนะคะ ยังไม่ขึ้นเลย
โอ้โห เป็นไงเป็นไงขอดู เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยเจอโตครับตอนนี้จากเราไปแล้ว
ยัง
นี่ชาโมชาโมคุงตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
ส่วนอ่า
จุ๊บแจงหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
อ่าส่วนมิกนี่ตอนนี้ยังไม่ได้สตินะ ยังเป็นเจ้าชายนิทราอยู่
ครั้งนี้เป็น part ที่สองนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียกไป สี่หมื่น ไลค์
อืม
แล้วดันกดได้ กฎการวัดดวงของเราเนี่ยก็ยิ่งโหดมากขึ้นด้วย
อ่า
กับสิ่งที่เราต้องมาวัดดวงกันในครั้งนี้นะคะ
ครับ
กติกามีอยู่ว่าเจ้าเครื่องตดนี้จะสุ่มการตดไม่ซ้ำกันทุกรอบ โดยความมันของเกมนี้คือการเปิดการ์ดวัดดวง การ์ดจะมีตัวเลข หนึ่งถึงห้า วนกลับ และก็การ์ดรอดตายที่ไม่ต้องกด ในแต่ละรอบเราจะมีของวัดดวงที่ทวีคูณความโหดขึ้นไปเรื่อยๆ เอาล่ะ มาลุ้นกันดีกว่า ว่าการวัดดวงในครั้งนี้ใครจะเจออะไรบ้าง ไปกันเลย
วันนี้เรามีของมาทั้งหมดหกอย่างค่ะ
โอ้โห
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเตรียมไว้ห้า แต่ว่ามีของแถมอีกหนึ่งอย่าง
ไม่แพ้
ไม่ควรแถมอย่างยิ่ง
ทำไมต้องแถมด้วย
นะฮะ
ไม่เอาก็วันนี้นะครับ
ไม่ต้องแถมด้วย
challenger ใหม่ของเรานะฮะมีนัทลอเฟเตอร์นะแล้วก็พิตตี้วัตานาเบ้
ค่ะ
ชอบตรงวาตานาเบ้
เป็นคนญี่ปุ่นแล้วเหรอเนี่ยกลายเป็นญี่ปุ่นแล้ว
แล้วก็ดอลลี่นะดอลลี่ฟิฟฟับมาแล้วแก๊บแก๊บนะ
อ่า
นะฮะอ่ะเอาอย่างแรกมา
โอเคเดี๋ยวเราอัญเชิญของอย่างแรกเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะเอาสามอย่างนี้ mix รวมกัน
อ่า
เอาเอาปล่อยยิงฉุบ
อ่าเริ่มที่เคียว
อ๋อ โอเค ดูกล้องด้วยนะ
โอ้สอง
สองอ่ะจัดไป
ชิวๆเริ่มแบบเบาๆ
เบาๆ
กดไป
โอ้สุดยอดโดน
อ่า
โชคดี
สิบ
สิบ
อ้าว อ้าว
อ้าว
สี่
ตดเลยตด
ตด
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้คุณผู้ชม
อ่าสาม
พี่
อ่าขี้
ยังไงก็ไม่ตดเงียบๆแล้วฟังไอ้น้อง
บอกเด้งเนี่ย
เฮ้ยนั้นรอด
หยิบเรือไม่ดู
โอ้โห
โอ้หนึ่งเฮ้ย
ขนลุกแล้วกู ขนลุกแล้ว
อ้าวรอด
ถ้าเกิดได้ห้านี่แม่งเป็นความชิบหายแน่
พี่วนก่อนเลย พี่วน
ไม่ต้องวนมึงไม่ต้องวน
เดี๋ยวก่อนขอกดก่อนเผื่อแม่งตด ยังไงก็ไม่ตด เงียบๆแล้วฟังไอ้น้อง
ไป
อร่อย
แครกเกอร์ใส่นัตโตะ ซึ่งนัตโตะเนี่ยนะคะเขาได้สมญานามว่าเป็นถั่วเน่าญี่ปุ่นดูจากความยืดของเขาแล้ว นี่ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไปในแครกเกอร์ค่ะ
เหมือนชีส
ให้มันดูคล้ายๆกับนอติรุส
เฮ้ยรอด
สองค่ะ อ่า
อ่า หนึ่ง
ไอ้หนึ่งว่ะ
ว่าพวกเราสวย
ไอ้ สบายพี่
ห้าไหม
หนึ่งครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มจะไม่ดีแล้วเนี่ย
เอาเงียบเลยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
พูดพูด
อ่า
อ่า
ขอเถอะ reverse เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง เออ
เฮ้ ย
วนกลับไปพี่นัท
สองว่ะ
เออ
หายละกู
ใครสับไพ่เนี่ย
เฮ้ย
สามว่ะ
เออ
เฮ้ย โอ๊ย
โอ้โหเสียงแม่งสูง
ยัง
วนกลับไปหาพี่อยู่ได้
ไม่วน ตด
สองสามสี่
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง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 
เอาแล้วให้โดน
ปูด
เฮ้ย
ไปเว้ย
เฮ้ย
ห้า
หนึ่ง
อุ้ยอ่ะชิบหายพวกมันได้แต่หนึ่งว่ะ
เฮ้ย เออว่ะอะไรวะเนี่ย
นะโมสังโฆ
พูด โอ้ย
ไอ้ตี ตี reverse
ไม่มาใกล้กูแล้ว
หนึ่ง
เออเรียบร้อย
ตดตดเลยตดเลยตด
เดียวเลย
โชว์กล้องโชว์กล้องนิดนึง
เออ เออ
อ่า
คำเดียวนะ
อ่ะนับสามสอง คำเดียวเลยเหรอเออ
คำเดียวเลย
เออมันแมน
ไปเลย
เฮ้ยมันกินได้
อืมอร่อย
อืมอร่อยสิ่งนี้ที่เราต้องการ
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ของวัดดวงชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือนี่เลยมาม่าเกาหลี
กินง่ายกินง่าย
อร่อยอร่อยสบาย
แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะเพราะว่าเราจะผสมส่วนผสมหลักที่คนไทยเนี่ยชอบกิน
อะไรอีกอะ
อ๋อพริกบ้าเผ็ดจิ๊บจิ๊บพริกเผ็ด
มาก น้ำปลาร้าสูตรปรุงสุกทำไมทุกคนหน้าตาดูแบบน่ากินอยากกิน
โอ้โห
กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ขนาดนั้นนะ
กินแค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
กินแค่นี้ได้ไหม ห้า
สี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เปิดมาก็สูงใหญ่เลยนะ หนึ่งสองสามสี่หิวปะ น้อยน้อย
สอง อ่า
หนูยังไม่คิดว่าหนูจะโดน
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าหนึ่งว่ะ
ฟังฟัง
ยังสบายสบายพี่สี่โด
โอ้โห
โอ้โห
โชคดี
เหนื่อยกูแล้ว
เอามือออก
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นปลาร้านำเข้าเลยนะ
อ่า
อ๋อเป็นปลาร้าที่
คะ
ที่แบบ
พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไป
โคตรเยอะอะ
อุ้ยเมื่อกี้เทเยอะไป
โห
ลืมตัว
หลุดมือเหรอ
อันนี้คือความแค้นหลังจากที่พี่อิ๋วได้โดนเคียวแกล้งมาอ่ะเดี๋ยวเรามาซูมดู
ผมไม่โอ้โหกินออก
เธอทำกับฉันเหมือนคนไม่เคยรู้จัก เสียใจที่รัก น้อยใจจนมีน้ำตา
ฟังเข้าไป ไปฟังเข้าไป
อร่อย
อย่า อย่าต้องกินเข้าไป
อย่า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 คิ้วขมวดดิ
อย่ามัว
สูดสูดเกียร์สูด
คิ้วอย่าคิ้วขมวด
ความเร็วตกอ่ะ
อื
อืม
ม อืม
โอ้โหย
อืมดูชอบ
หลังจากนี้ไปเราจะไม่คุยกับเคียว
กลมกลม
เป็นไงคะ
แม่งโคตรเค็มเลย
แมลงทอดสุดหันษา ทะแด
ว่า
ง แมลงที่เราเลือกมาในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือจิ้งหรีดค่ะ
คือตอนนี้กลิ่นมันคุมทั้งห้องแล้ว
โอ้โห
สอง
อ่าสบาย
อ่าสบาย
กดไป
ปูด
ปูด
เฮ้ยโอ้ยอะไรผมก็ไม่โดนอยู่แล้วพี่
อ่าจัดไป
หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้พี่โดนได้หนึ่งตลอดเลยเนาะ
สบาย
คือแบบเหมือนมากับดวง
เฮ้ย อีเวิร์ดว่ะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยสาม
โอ้โหแม่งเริ่มเยอะ หกแล้ว
โอ้ย
ไม่เอา
หกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเกรงใจ
เก้าแล้ว
ไม่เอา
สองเลยอีกทีนึง
เฮ้ยมันปึ๊ดมันปึ๊ดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว
reverse
reverse กลับไป
โดนตรงนี้แหละ
พลังส่งกระแสจิตมา
จง reverse สอง
อะไรคือ reverse วะ
อ่ะไม่ได้ชัดไปแป้ง
สิบเอ็ดแล้วว่ะ
reverse
ตดเลยตด เอามันไม่ตดกูก็โดนอ่ะ กูไม่อยากโดน
เดี๋ยว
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 สอง
เฮ้ยที่แต่มันเป็นสองที่อันตรายมาก
โอ้โหสูงสัส
เฮ้ยรอดอยู่ใช่ผมไม่โดนหรอก ไม่โดน
ขอดนตรีเลยค่ะแบบโมซาร์ท
คือจริงๆจะบอกว่าด้วยความที่เป็นคนที่ไม่กินผักเนี่ยเรื่องเนื้อสัตว์อะ
เอาว่ะ
อร่อยอร่อย
มีอีกไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
กูพูดเล่น
และบทลงโทษอันดับที่ห้าเขียดกระโดดโย นี่อันนี้เนี่ยเราได้ขุดมาจากท้องนาและ
ใช่แล้ ซึ่งใบแรกที่ผมได้ก็คือ
ผ่าน
โอ้
เบเบ
แต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอะผ่านตาแรกอะ
ใช่
ไอ้มันบนทางนู้นเหรอ
หนึ่ง
เออ
ปูดเลยหนึ่งอ่ะปูดเลย
เออ
เออ
สิบ
สอง
โอ้โหแม่งได้น้อยมาอีกแล้ว
เริ่มน้อยๆยังน่ากลัว
โอ้
อ่า
reverse
เฮ้ยกูเททำไมวะเนี่ย
หนึ่ง
เออยังน้อยอยู่
คือพี่ตี้ไม่รู้สึกอะไรอ่ะไม่รู้สึกรู้สา
เอ้ยสอง
ไม่เป็นไร
เอ้ย
กูกินได้
สองคนนี้
สามกินได้แต่ไม่อยากกิน
แป้งแป้ง
คืออันเนี้ย
reverse กลับไปเทียว
มันทำมาเหมือนเหมือนแกล้งสองคนเนี่ย
อ่า
เราดูธรรมดา
เออ
แป้งแป้งของแป้งใบนี้เออหยิบมา
อันนี้เนี่ยมันกระโดดเกาะเนี่ย
สิบห้า
reverse
ห้า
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 ห้าหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห
เขียวเขียว
reverse
ห้า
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 หนึ่ง
โอ้หนึ่งเฮ้ยมันน้อยยังไง
เย้
บอกว่ารอดแน่นอน
กูอีกแล้ว
ไม่ไม่ยังเสี่ยง
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 กบไม่เอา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 เขียดไม่เอากบไม่
เออ
อย่าเพิ่งเย่เดี๋ยว reverse
ไอ้หิว
คนนี้อีกแล้วเหรอ
หิว reverse หิว
เออ
reverse reverse
ห้า
ห้า
หนึ่ง
โอ้
ว่าเรากับกลุ่มว่าเรากับกลุ่มว่าเรากับกลุ่ม
เออ
ตดแน่นอน
หนึ่งสองสาม
กรอบๆไว้เหมือนกินกระดูกไก่
พี่นัทแบบมือสั่น
ขาหลุดออกมา
นอน
หน้าหน้า
ตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันสิ้นสุดการทรมานไปแล้ว
ยังไม่
แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดของ
อยากกลับแล้วเนี่ย
แมตช์นี้นะคะนั่นก็คือ ปือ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  ทะแดนแมงป่องนั่นเองค่ะ
ขอให้มันโดน
ซึ่งแมงป่องตัวนี้เนี่ยแป้งซื้อมาในราคา หกสิบ บาท
โอ้โห
โอ้ เอาตังค์ไปกินเอาไปกินกะเพราดีกว่า
ไม่แพงขนาดนี้
เมื่อกี้จบที่ลาเฟส
อ่า
อ่าอันนี้ก็ต้องเริ่มที่ลาเฟสนะจัดไปครับหนึ่งโอ้โหเปิดน้อยแท้เปิดน้อยแท้ไอ้นะ
กดยัง
โอ้ reverse
เฮ้ย
จะดีใจทำไมเพิ่งเริ่มเล่น
ยังยังไม่โดนเลย
อ้าวกูผ่าน
นี่ครับ
จริงๆไปก่อน
อันนี้ชิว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 
เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
อ้าว มึงจะเล่นไหมเนี่ย
ไปไปเล่นกันสองคนไปเล่นกันสองคน
ยัดเยียด ใครทำให้เราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นกับงู
เอาอีกไหม
เอ้
อ่ะ
ย
สาม
ยัง
เอ้
เออ
ย
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเล่นให้กูโดนใช่ไหมเนี่ย
ใครทำไพ่มาวะเฮ้ย
อ้าว
เออ
แป้งแป้ง
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้ทำ
หนึ่ง
หนึ่ง
เคียวเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
อ่าตามผมแล้วฮะ
โอ้ยอย่าเล่น
ผมว่าทำให้เอาว่าผมว่าทำให้
ไม่เอา
ไม่
ไม่ได้ทำ
ก่อน
เหลือเชื่อ
แป้งยังลื้ออยู่เลย
เออยังล้างไพ่อยู่เลย
สาม
ไอ้บอกว่าไอ้นัทเปิดคนเดียวเลยเนี่ยที่เปิดเป็นสิบสิบใบ
จะ reverse อีกไหม
เซลฟี่
เฮ้ยเฮีย reverse อีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
กูไม่เล่นแล้วกูไม่ทำให้อ่ะ
อะไรวะ
ห้า
โอ้โห
ผมไม่ค่อยเยอะ
เฮ้ย
พี่ไม่เอาพี่หนูไม่เอาพี่อยู่พี่อยู่เลยเว้ยพี่อยู่
ไอ้เงียบ
เอาดวงดีๆให้เราใช่ไหม
กูไม่เล่นแล้ว
แป้งแป้งมันยังลื้อให้จริงจริง จริง
อ้าวรอดผ่าน
เอา เอาแล้วมึง
ชิบหายแล้วกู
กูว่า reverse น่าจะหมดสอง
สอง
โอ้ย
สวยแล้วกู
เลยกูเครียดเลย
เออเอาหัวเอาไป
เอาเลยนั่นเลย
หนึ่งสองสาม
ไอ้
โอ้โหคนจริงว่ะ
ไม่ใส่ซอสด้วยอ่ะ
ดูหน้าเลยดูหน้า ได้ติไม่พอ
โอ้พระเจ้าอย่าอย่าปิดปากโอ้พระเจ้า
เป็นไงเป็นไง
บอกความรู้สึกนั้นมา
อร่อย
เป็นไง
กลับแล้วก็เป็นแผล
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไม่แล้วมันเป็นไงมันเป็นไงรสชาติเป็นไง
เหมือนเหมือนเหมือนกินตั๊กแตนพี่
เหรอ
แต่ว่ามีน้ำแต่มันหนากว่า
ชอบกันหรือเปล่าคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมด
ไม่ชอบ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แฟนด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่
จะมีภาคต่อไหม
จะมีอีกเหรอ
ภาคต่อกี่ไลค์
โอ้เอาจริงๆไหมคือเราอ่ะไม่ได้คิดว่าเราจะทำต่อแต่ว่าถ้าน้องๆอยากดูจริงๆพี่แป้งขอกี่ไลค์ดี
แสนหนึ่งเลย
สามแสนสามแสน
แสนหนึ่งเลย
แสน
โอ้ถ้าเกิดสามแสนไลค์กูต้องกินกบดิบแล้วมั้งนะ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน คลิปเราเนี่ยไม่เคยถึงในช่องอ่ะพี่แป้งไม่เคยถึงแสนไลค์เลย อยากได้จังเลยอ่ะสักแสนไลค์เราถึงจะทำ part ต่อ
สี่หมื่นยังขนาดนี้
แสน
ไลค์แม่งแดกจระเข้
ไม่แสนหนึ่งมึงต้องคืนงูเห่าทั้งตัว
เฮ้ยไม่เป็นไร
บ้า
เดี๋ยวแสนไลค์แล้วก็กินมาม่าเผ็ดกันสบายๆ
เอางี้ขอแสนไลค์แล้วกันนะคะ คือจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะทำภาคต่อแต่ถ้าอยากดูใจจริงๆไลค์หนึ่งแสนไลค์แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะคะ
อ่า เกมแห่งนรกจะดำเนินต่อไปไหมขึ้นอยู่ที่การกดไลค์ของทุกคน
ถูกต้อง
ถ้ากดแชร์เราจะสุ่มผู้โชคดีมา
อ่า
เออ
อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ ไปละ บ๊ายบาย
เสียดายมันไม่โดนนะ